วันนี้มาลิปตี้คลินิกเราจะพามาดูข้างในนะคะ ไปเลยค่ะ ข้างนอกก็มีทิชชู่แล้วก็ กับ ที่เป็นแข็งๆคือที่อ่าน แล้วอันนี้ก็เป็น ใบปลิวนะคะ
คนนี้ใครครับ
คนนี้ก็คือป้าช้อยสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้อง เบเบ้จะมาฝังเข็มกันนะคะ
กลัวไหมคะลูก
บ๊ายบายค่ะไม่กลัวค่ะ
อันนี้เป็นจุดอะไรครับคุณหมอ
อันนี้จะเป็นจุดปลายหุ้ยอะค่ะ จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องสติ แล้วก็ความจำด้วย ไว้
แต่ก็คันจริงๆตอนฝังคันเลย
โอเค
เหงา
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยรู้สึก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องเป๊ะ ฝังเข็มเสร็จแล้วนะคะ กดใจด้วยนะคะไปเลยกับป้า เป็นกำลังใจให้ลิปปตี้ด้วยนะคะ ไปเลยกับ เราแล้วก็ป้า